โอเคครับน้ำกำลังเดือดๆครับมาถึงช่วงนี้ต่อยอดกันกับนกกระทาอบโอ่งแบบรสเข้มข้นโหเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่น่าเชื่อนะตัวเล็กๆเนี่ยรสชาติจะแบบว่าโตใหญ่เรียกว่าเข้มข้นถ้าเทียบกับตัวไก่อบโอ่งนะนกกระทานี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงมันเข้มข้นมากเลยอ้าวตอนนี้ต่อยอดกับนกกระทากันเมนูมีชื่อว่า
ใช่ครับ เอ่อต้มยำนกกระทาอบโอ่งครับ
เครื่องต้มยำมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นมะขามเปียกตะไคร้ครับใบมะกรูดข่าครับใบโหระพาน้ำมะนาวแล้วก็เห็ดฟางครับพริกแล้วก็กระเทียม
อืม ครับ โอเคครับครบแล้วครบไหมฮะ
ครบได้ครับพี่
เมื่อครบได้ใช่ไหมโอเคครบกันเลยมา
ใช่ครับผม โอ้มันจะดีเหรอพี่มันจะดีเหรอพี่
<laughs> โอเคครับเมื่อครบแล้วเริ่มได้เลยครับเปิดฝาหม้อเดือดพล่านพล่านอย่างนี้เลยนะฮะ
ใส่นี่ก่อนเลยครับพี่เพราะว่ามันนานกว่ามันจะออกน้ำมะขาม
อืม เฮ้ยมาแนวแปลกนะปกติคนอื่นเขาใส่ข่าตะไคร้ก่อนนี่ไม่ใช่เลยใส่เปรี้ยวๆลงก่อนเลย
อันนี้ใส่แล้วมันจะมีน้ำมันเออน้ำมะขามออกมาพี่
มันแง่ดิ
ใช่ครับผม
ใส่กูจะใส่ทำไม
ตามด้วยตะไคร้พี่ ข่าครับ
ข่า
กระเทียมพี่
อันนี้แหละครับต้มยำใส่กระเทียมเนี่ยอันนี้เจ๋งฮะนิดหน่อยไม่ได้เยอะ
ก็ใบมะกรูดเดี๋ยวใส่เลยก็ได้พี่
ใบมะกรูด ฮะ
ใส่เลยก็ได้ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับผม รอน้ำเดือดแป๊บนึงพี่
ไว้ที่หลังโอเคมาน้ำเดือด อุ้ยเดือดแล้วครับโอเคครับต่อเลยฮะแป๊บเดียวไวมันโกครับน้ำสีสวยแล้วยังไม่ใส่อะไรเลยน้ำก็สวยแล้ว
ใส่
สีมะขามออกมาแล้วด้วยแล้วก็พริกใส่พริกเลยฮะ
พริกป่น ใช่ครับพี่ทานจัดไหมครับ
ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ก็ใส่เห็ดไปเลยพี่
ใส่เห็ดเลยครับ
ใส่โหระพาครับ เหมือนแดงเดือดเลยไหมพี่
คุณอุ๋ยแดงเดือดใช่ครับคุณอุ๋ยสุดยอดนะครับโอเคครับ
ปิดปิดไฟแล้วบีบมะนาวเลยพี่
บีมะนาว อืมอันนี้ถูกหลักนะฮะปิดไฟบีบมะนาวนี่หนึ่งน้ำมะนาวทำให้เปรี้ยวและสองไม่ขมด้วย
ใช่ครับผม
อืม ตัวนกกระทาที่เขาทำเนี่ย ตอนที่เราชิมบอกแล้วว่ามันรสจัดจริงๆครับโหดูสีดิได้ใจอ่ะ ว้าว ตัวเมนูนี้มีชื่อว่า
นกกระทาอบโอ่งต้มยำครับ
พร้อมเสิร์ฟครับ อ่าฮะขออนุญาตนะครับเปิดเปิด
ได้พี่ได้ครับพี่
เอาละเห็นชัดๆครับสีสวยจริงๆตักใส่ชามนี่ใส่ใบโหระพาเนี่ยดีเหมือนกันนะฮะ
มันมันเพิ่มความหอมอีกแบบนึงครับ
อืมปกติคนอื่นเขาใส่กะเพรา
กะเพราใช่ครับกะเพรา
เป็นต้มยำ แต่หอมเหมือนต้มโคล้ง
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชมครับหอมเลยอ่ะ
เป็น double เครื่องเทศครับเพราะว่าเราหมักอยู่แล้วแล้วก็มีเครื่องเทศอีก
อืมสำคัญคือตัวนกกระทาคือมันหนุบ
ใช่ครับผม
หนุบกำลังดีมากสีสวยด้วยเจ๋งมากเลยครับอันนั้นของหวาน
ใช่ครับผมอันนี้
ขออนุญาตชิมด้วยเลยแล้วกัน
ได้ครับพี่ตามสบายเลยครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับผมตัดเนื้อมะกรูดนิดนึงนะว้าวมันเหมือนแยมเลยอ่ะ
ใช่ครับผม อันนี้จะหวานหวานหน่อย ขมไหมพี่
ไม่ขมเลยครับตัวเนื้อมะกรูดอร่อยมากครับคือมันมันนุ่มแล้วมันก็มีกลิ่นที่เฉพาะตัว
ใช่ครับ
แล้วมันมีความซ่านิดๆเฮ้ยมันอร่อย มันได้ความเปรี้ยวธรรมชาติกินเป็นของหวานคู่กับนี่ดีนะเขาท่า
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเลยนะเขามีฝีมือครับเรื่องราวของนกกระทาในวันนี้ต่อยอดจากรายการต่อยอดจากคุณบอยคนชอบเครื่องเทศต้องไม่พลาดสำหรับนกกระทาอบโอ่ง จากคุณอุ๋ยรับรองได้เลยว่าสุดยอด
ได้ครับผม
คราวนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับด้วยความยินดีใครไปใครมาซอยเนี้ย อันนี้เขาเรียกซอย
รามอินทราซอยสิบเก้าแยกสิบหกครับ
มีในจุ Google ไหม
มีครับผมมี
ชื่อ
อบในโอ่งครับผมชื่อร้านเลยครับอบในโอ่ง
อบในโอ่ง
ผมอยากแนะนำให้ถ้าลูกค้ามาจากที่อื่นหรือว่ามาไกลนะครับโทรมาจองก่อนก็ได้นะครับว่าคุณจะมาช่วงไหนนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง สี่นะครับหรือว่าแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ แฟนเพจอบในโอ่งครับผม
เราได้รับความรู้ดีๆได้เห็นของอร่อยและก็บอกอร่อยจริงๆด้วยขอบคุณมากครับคุณ
ขอบคุณมากครับ
อุ๋ย อืมอบในออก
ขอบคุณรายการด้วยครับผม
ผมยินดีมากเลยครับอยากให้เป็นอย่างนี้ครับต้องบอกว่านี่ตัวอย่างดีๆอันหนึ่งที่เกิดขึ้นเราเองก็ชื่นใจเขาเองก็ดีใจคนกินอร่อยถูกใจครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้ต้องมีท่านผู้ชมนี่แหละครับเป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมทั้งเขาทั้งเราทั้งท่านเราจะไปด้วยกันทุกคำแนะนำติชมขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับผม
Facebook ถึงพริกถึงขิงทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรงพบกันได้ดูย้อนหลังได้อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งหรือจะบอกเราว่าที่ไหนดีที่ไหนอร่อยแนะนำกันมาแนะนำกันไปวัตถุดิบของเราต้องสุดยอดวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องโบนะคะค่ะแล้ววันนี้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับขอให้อร่อยนี่ครับอบในโอ่งวันนี้ขอให้อร่อยครับสวัสดีครับ